อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ สิบสาม การบวก ลบ คูณ หารระคนค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท ค่ะ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหาร สอง ขั้นตอนค่ะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ แม่ค้าขายไข่ไก่ได้ ห้าร้อยแปดสิบเก้า กล่อง กล่องละ สี่ ฟอง ขายไข่เป็ดได้ สามพันห้าร้อยหกสิบ ฟอง แม่ค้าขายไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง อ่ะ อันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาหาว่าขายไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง เราก็ต้องมาหาจำนวนไข่ไก่ที่เป็นฟองก่อนค่ะว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า กล่อง กล่องละ สี่ ฟองเนี่ย คิดเป็นจำนวนทั้งหมดกี่ฟองนะคะ โดยการนำ ห้าร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย มาคูณกับ สี่ เพื่อที่จะให้ทราบจำนวนของไข่ไก่ที่เป็นจำนวนฟองนะคะ พอเราทราบจำนวนที่เป็นของไข่ไก่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาบวกกับจำนวนของไข่เป็ดค่ะ ก็คือบวกกับ สามพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า คูณด้วย สี่ อยู่ในวงเล็บนะคะ แล้วก็บวกกับ สามพันห้าร้อยหกสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคิดในส่วนของจำนวนไข่ไก่ก่อนนะคะ เราก็เขียนเลยค่ะว่า แม่ค้าขายไข่ไก่ได้ ห้าร้อยแปดสิบเก้า กล่อง อ่ะ บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดต่อมาก็เขียนว่ากล่องละ กล่องละ สี่ ฟอง ต่อมาบรรทัดที่สาม เราก็จะเขียนสรุปในสิ่งที่เรากำลังหาค่ะ ในที่นี้คือเราหาจำนวนของไข่ไก่นะคะ เขียนเลยว่าแม่ค้าขายไข่ไก่ได้ อ่ะ ก็ ห้าร้อยแปดสิบเก้า คูณกับ สี่ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำการคูณในกระดาษทดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะคูณในกระดาษทด ห้าร้อยแปดสิบเก้า คูณ สี่ อ่ะ สี่คูณเก้าได้สามสิบหก ใส่หกทดสาม สี่คูณแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามเป็นสามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ได้คำตอบคือ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ฟองค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปบวกกับจำนวนไข่เป็ดอีกค่ะ ก็เขียนเลยว่าขายไข่เป็ดได้ จำนวนไข่เป็ดก็คือ สามพันห้าร้อยหกสิบ ฟอง ต่อมาบรรทัดสุดท้ายนะคะ เราก็จะเขียนสรุปในสิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือแม่ค้าขายไข่ทั้งหมด อ่า แล้วก็นำ สองพันสามร้อยห้าสิบหก บวกกับ สามพันห้าร้อยหกสิบ อ่า อันนี้เราก็ไปทำการบวกในกระดาษทดนะคะ หกบวกศูนย์ได้ หก ห้าบวกหกได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สามบวกห้าได้แปด บวกทดหนึ่งเป็นเก้า สองบวกสามได้ห้า ก็แสดงว่าขายไข่ได้ทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยสิบหก ฟองค่ะ แล้วเราก็เขียนเป็นเลขไทยด้วยค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเรามาดูกันในข้อที่สองค่ะ ครูพลอยใสซื้อหนังสือเจ็ดเล่ม ราคาเล่มละ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ให้เงินไป สามพัน บาท ครูพลอยใสจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ การที่จะได้รับเงินทอนก็แสดงว่าจำนวนเงินที่ให้ไปจะต้องมากกว่าราคาของสินค้าที่ซื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่ให้ไปเนี่ยเราก็จะนำไว้เป็นตำแหน่งตัวตั้งค่ะ การที่จะได้รับเงินทอนก็ต้องเป็นจำนวนเงินที่ให้ไปหักออกด้วยราคาสินค้าใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ในส่วนนี้ราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้บอกเป็นจำนวนมานะคะ บอกมาแค่ว่าซื้อเจ็ดเล่มเล่มละ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เราก็จะต้องมาทำการหาค่ะ โดยการนำเจ็ดคูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะว่า สามพัน ลบด้วยในวงเล็บ เจ็ด คูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ อ่ะทีนี้เราก็จะเริ่มทำในวงเล็บก่อนเลยค่ะ ก็เขียนเลยค่ะว่า ครูพลอยใส ซื้อหนังสือ เจ็ด เล่ม ราคาเล่มละ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาจำนวน จำนวนเงินที่ซื้อก่อน ก็เขียนว่า ครูซื้อหนังสือ ทั้งหมด ก็นำ เจ็ด คูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ะ อันนี้เราก็มาบวกในกระดาษ เอ้ย มาคูณในกระดาษทดเหมือนเดิมนะคะ ก็ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณกับ เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม ใส่ สาม ทด หก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บวก หก เป็น ห้าสิบห้า ใส่ ห้า ทด ห้า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก ห้า เป็น ยี่สิบหก ได้ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทนะคะ อ่า ครูก็จ่ายเงินไป สองพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท อ่า ทีนี้ให้เงินแม่ค้าไป สามพัน บาท ให้เงินไป สามพัน บาท อ่ะ บรรทัดสุดท้ายเป็นบรรทัดสรุปในสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ก็เขียนไปเลยว่าครูพลอยใส จะได้รับเงินทอน ก็นำ สามพัน ตั้งค่ะ ก็คือเงินที่ให้ไปนะคะ ลบด้วยราคาสินค้าคือ หกพัน สองพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ อันนี้เราก็จะมาหาคำตอบในกระดาษทดเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากศูนย์มันลบหกไม่ได้นะคะ เราก็ทำการกระจายหรือทำการยืมนะคะ โดยเราจะกระจายตั้งแต่เลขสามค่ะ สามเหลือสอง ศูนย์ตัวอื่นเป็นเก้าค่ะ ยกเว้นตัวสุดท้ายจะเป็นสิบค่ะ สิบลบหกเหลือสี่ เก้าลบห้าเหลือสี่ เก้าลบหก อ่า อ่า ไม่ใช่สิ ต้องเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบสาม อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ สามพัน ลบ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม อ่ะ เหมือนเดิม เรายืมเหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อกี้เราใส่ตัวลบผิดนะคะ สิบลบสามเหลือเจ็ด เก้าลบห้าเหลือสี่ เก้าลบหก เหลือสาม สองลบสองเหลือศูนย์ แสดงว่าครูพลอยใสจะได้รับเงินทอน สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะก็ตอบเป็นเลขไทยว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ อ่า ต่อมามาดูกันในหน้าถัดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ อ่า นี้นะคะ ข้อที่สามค่ะ แม่ค้ามีสาลี่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ผล บรรจุเป็นแพ็ค แพ็คละห้าผล ได้เจ็ดสิบสองแพ็ค ยังเหลือสาลี่ที่ไม่ได้บรรจุเป็นแพ็คอีกกี่ผล อ่า แสดงว่าจำนวนสาลี่ที่มีเนี่ยมันมากกว่าสาลี่ที่บรรจุแพ็คใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าจำนวนสาลี่ที่มีเนี่ยก็ต้องเป็นตัวตั้งคือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ลบออกด้วยจำนวนสาลี่ที่แพ็คก็คือ แพ็คไปแพ็คละห้าผลได้เจ็ดสิบสองแพ็ค อ่ะอยากรู้ว่าเราใช้แพ็คทั้งหมดไปกี่ผลก็นำห้าคูณกับเจ็ดสิบสองค่ะ ประโยชน์สัญลักษณ์ของข้อนี้ก็จะได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าลบออกด้วยในวงเล็บห้าคูณกับเจ็ดสิบสองค่ะ อ่ะมาดูวิธีทำค่ะ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนค่ะ ก็เขียนเลยว่า เขียนว่าบรรจุ สาลี่ แพ็คละ ห้าผล ได้ สาลี่ เจ็ดสิบสองแพ็ค อ่ะบรรทัดที่สามแล้วก็เขียนว่า แพ็คสาลี่ ไป ทั้งหมด เราก็นำห้าคูณกับเจ็ดสิบสองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหาคำตอบในกระดาษทดเหมือนเดิม เจ็ดสิบสองตั้งคูณได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า บวกทดหนึ่งเป็นสามสิบหก แสดงว่าใช้สาลี่ไปทั้งหมดสามร้อยหกสิบผลค่ะ ทีนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือสาลี่ที่ยังไม่ได้บรรจุใช่ไหมคะ อ่ะเราเขียนกันเลยว่าแม่ค้ามีสาลี่ แม่ค้ามีสาลี่ หกร้อยเจ็ดสิบห้าผล บรรทัดที่ ห้า ก็เขียนว่ายังเหลือ ที่ ไม่ได้ บรรจุ เราก็นำจำนวนสาลี่ทั้งหมดคือหกร้อยเจ็ดสิบห้าลบออกด้วยสามร้อยหกสิบนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาหาในกระดาษทดเหมือนเดิมค่ะ ห้าลบศูนย์เหลือห้า เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง หกลบสามเหลือสาม แสดงว่าเหลือสาลี่ที่ไม่ได้บรรจุเนี่ยทั้งหมดสามร้อยสิบห้าผลค่ะ อ่าอันนี้เราก็อย่าลืมเขียนเลขไทยด้วย ใครที่เขียนไม่ทันนะคะ ก็รบกวนแนะนำให้กดหยุดวิดีโอก่อนนะคะ อ่าต่อมามาดูกันที่ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ ชาวสวนเก็บส้มได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผล นำไปจัดใส่ถุงตาข่าย ถุงละ เก้า ผล ขายไป เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบหก ถุง ชาวสวนเหลือส้มกี่ถุง อ่ะ อันนี้เราก่อนที่เราจะมาหาว่าเหลือส้มกี่ถุงนะคะ เราก็ต้องหาก่อนว่า ได้จำนวนถุงส้มเนี่ย พอ พอจัดใส่ถุงตะข่ายแล้วเนี่ย มันจะได้ทั้งหมดกี่ถุงใช่ไหมคะ พอเราทราบจำนวนถุงส้มทั้งหมด เราถึงจะเอาไปหักออกกับจำนวนส้มที่ขายไป เราจึงจะทราบว่าเหลือส้มกี่ถุงนั่นเอง อ่ะ วิธีการนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หารด้วย เก้า อ่ะ ในวงเล็บ ในวงเล็บนี้นะคะ ถ้าเราทำมาเนี่ย เราก็จะทราบจำนวนถุงส้มนะคะ จำนวนถุงส้มทั้งหมด เสร็จแล้วพอเราขายไปเราก็ต้องนำไปลบกับจำนวนถุงส้มที่ขายไปจึงจะทราบส้มที่เหลือนะคะ อ่ะ ทีนี้มาทำในวงเล็บก่อนค่ะ ก็เขียนเลยว่า ชาวสวนเก็บส้มได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผล จัดใส่ถุงตาข่าย ถุงละ เก้า ผล บรรทัดที่สาม เขียนสรุปในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะ จะจัดได้ ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หารด้วย เก้า อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการหารในกระดาษทดกันนะคะ อ่ะ เก้าหารสองไม่ได้ค่ะ นำเก้าไปหารยี่สิบห้า เก้าอะไรที่ใกล้เคียง ยี่สิบห้า มากที่สุด ก็ เก้า สอง สิบแปด ยี่สิบห้า ลบออกด้วย สิบแปด เหลือ เจ็ด อ่ะ เจ็ด เจอ ห้า กลายเป็น เจ็ดสิบห้า เก้าอะไรใกล้เคียง เจ็ดสิบห้า มากที่สุด ก็ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า ลบ เจ็ดสิบสอง เหลือ สาม สาม เจอ หก กลายเป็น สามสิบหก นำเก้าไปหาร สามสิบหก ค่ะ เก้าอะไรที่ได้ สามสิบหก ก็ เก้า สี่ สามสิบหก แสดงว่าส้ม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผล จัดใส่ถุงตะกะตะข่ายถุงละ เก้า ผล เราจะได้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ ถุงนะคะ อ่า ทีนี้ได้แล้ว สองร้อยแปดสิบสี่ ถุง ต่อมาก็เขียนเลยว่าขายไป สองร้อยเจ็ดสิบหก ถุง บรรทัดสุดท้ายเขียนในสิ่งที่โจทย์ถามคือชาวสวนเหลือส้ม ก็สองร้อยแปดสิบสี่ลบด้วยสองร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะ สี่ลบหกไม่ได้ ทำการกระจายค่ะ หรือทำการยืม แปดเหลือเจ็ด สี่กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหกเหลือแปดค่ะ อันนี้ก็เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ สองลบสองก็เหลือศูนย์ ก็แสดงว่าเหลือส้มทั้งหมดแปดถุงนั่นเอง เสร็จแล้วอย่าลืมตอบเลขไทยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะในแบบฝึกหัด นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปไปในวิดีโอถัดไปค่ะ